คือพี่การสัญญาแล้วนะแล้วแต่งตัวสาวเกาหลีเปิดอ่าลูกทุ่งให้เต้น
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เหมือนกันแต่ว่าทำไมเกาหลีมันแฟบแล้วอะตอนเนี้ยพี่ว่าพี่ไม่ได้อะพี่ต้องกลับมาเป็นสายฟอร์มเหมือนเดิม
ไม่พี่สวยมาก
คือเมื่อเช้าว่าพี่เปิดดูแล้วมันจะมีตัวฟิลเตอร์ใช่ปะที่มันเป็นเกาหลีพี่ก็เลยเอออยากทำตัวเป็นเกาหลีบ้างก็เนี่ยไปเกาหลีที่สุดแล้วมันแล้วมันได้ปะ
อ่า ได้มาก พี่เป็นอะไรก็ได้พี่ขวัญพี่ขวัญอุษามณีเป็นอะไรก็ได้
เออเป็นเป็นพี่ที่รักของเราเจนนี่เนาะเจอกันบ่อยๆนะ
อื มได้พี่ขวัญต้องมาหาหนูอย่างน้อยเดือนหนึ่งสองครั้งอะ
ได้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 
อย่างน้อยนะ
อย่าบล็อกอย่าบล็อกบ้านนะ
ใครจะไปบล็อกพี่ขวัญ
ตอนนี้พี่กำลังทำ product ใหม่อยู่รอแป๊บหนึ่งนะ
พี่การปิดเลยสัญญาณไม่ดีแล้ว พี่การต้องกระเถิบมาเพราะลำโพงมันอยู่ตรงนู้น อ่าพี่ขวัญจ๋า
จ้ะ
เอาอะไรมาขายอ่ะ
ขวัญจะบอกว่าคือวันนี้พี่ขวัญเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่เริ่มต้นที่อยากจะสวย อย่างคนเราอ่ะก็จะแบบว่ามีกินวิตามินเยอะใช่ไหมนู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมแต่เราจะกินวิตามินพวกนั้นได้ไม่ดีเลย ถ้าเกิดว่าลำไส้เราไม่สะอาด เพราะว่าเขาจะดูดซับไม่ได้ดูดซึมไม่ได้
อ่า
แล้วเราจะเป็นขั้นต้นของการที่เราจะเพิ่มความสวยแล้วสุขภาพดีสุขภาพดีเราเริ่มต้นได้จากลำไส้ค่ะ
เฮ้ย ค่ะ
และที่สำคัญก็คือคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของภูมิตก ท้องผูกขับถ่ายยาก หรือว่ามีการปัญหาในเรื่องของป่วยบ่อยนะคะ เราจะสามารถมาฟื้นในเรื่องของร่างกายเรา แล้วก็ในเรื่องของลำไส้
อืม
แล้วก็จะมีโปรอันนี้มาให้ด้วยแล้วทุกคนสามารถกินได้แล้วก็รู้สึกว่า safe สำหรับร่างกายตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีแค่ราคาที่ดีสำหรับทุกคน แต่ว่าอันนี้คือเขาจะได้สิทธิบัตรจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย
ค่ะ แล้วพี่รู้ใช่ไหมว่าด้วยอิสิทธิบัตรจากอเมริกาเนี่ยเขาขายปกติคือกระปุกหนึ่งคือแปดร้อยอ่ะ
ใช่ แล้วคือมันแพงมาก สารตัวนี้เขาเรียกว่าสารโปรดูล่า
อ่ะฮะ
โปรดูล่านี้นะคะ ทุกคนสามารถไป search ได้เลยว่าปกติเวลาที่เราจะนำเข้ามา เขาจะต้องมี cost มี volume เป็นแสนเป็นล้าน
โอ้โห
แต่ทีเนี้ยเราไม่ต้องจ่ายเงินเป็นแสนเป็นล้าน เราจ่ายเงินแค่ แปดร้อย กว่าบาท และเราก็จะได้สุขภาพที่ดี รีร่างกายของเรา แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้พี่ขวัญมา พี่ขวัญเป็นตัวแทนของพี่แอมใช่ไหมเขาเป็นเจ้าของ แล้วก็พี่แอมก็เลยเนี่ย
พี่แอม
นี่สิ
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกรอบหนึ่ง
พี่แอมสวยมาก
หนูรู้นะว่าปกติแปดร้อยอ่ะ
แล้วขอบคุณค่ะ
ใช่
แต่ไม่ใช่วันนี้ไง
ไม่ใช่วันนี้ค่ะ
วันนี้พี่แอมบอกว่า
เฉพาะน้องเจนนี่เลยไม่ใช่
ใช่
อ่ะต่อ
พี่พี่แอมบอกว่าคือสำหรับเขาวที่แล้วที่มาแล้วลูกค้า request กันมาเยอะว่าไม่ทัน
ใช่
ก็เลยจะมาขอใน
ไม่ทัน ให้กลับมาอีกเราก็กลับกันมาแล้วนะคะ
ไลฟ์ของน้องเจนนี่ใหม่
ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ
ใช่
เท่าไหร่คะ
อย่าพลาดนะคะ
หนึ่งกระปุกปกติที่ แปดร้อย บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้สำหรับน้องเจนนี่
เอาไปเลย น้องเจนนี่บอกราคาไปเลย
ไม่แล้วเพื่อนหนูทักมาบอกว่าขอซื้อด้วยมึงโอเค
บอกราคาไปเลย
มา
<laughs>
หนึ่งกระปุกแปดร้อยหนูขอไม่เกินห้าร้อยได้ไหม
ไม่เกินห้าร้อย
แล้วแต่พี่อ่ะ เดี๋ยวน้อยมันเตรียมกดเลย
ได้ไหมได้ไหมทำได้พี่ทำได้
ได้พี่ให้หนูหนูจัดเลย
เท่าไหร่อ่ะ
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ไปเชียร์ลีดเดอร์ข้างหลัง
อ่ะ อ่ะอ่ะ
หนึ่ง
แม่ให้เท่า
อ่ะ
กระปุก
ไหร่คะ
ลุ้นลุ้นไม่ใช่นะ
เอาอย่างนี้
เราก็ลุ้นนะไม่ใช่อะไร
สี่ร้อยสี่สี่ร้อยห้าสิบได้ไหมพี่แอม
แม่ให้ถูกกว่านั้นได้ไหม
เอาไง
ทุกคนอยากได้ราคาเท่าไหร่คะทุกคนอยากได้ราคาเท่าไหร่เอ้ยสองเก้าหกไม่ได้สองเก้าหก
เอาไงดี เอาไงดี
สามไม่
สองเก้า
พี่ให้สามเก้าห้าถูกปะ แต่ลูกค้ามีคูปองเหลือสองเก้าหก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุ้
จริงเหรอ
วันนี้คูปอง
ย
คูปองสามเด้ง
TikTok ฉ่ำมากค่ะ
โห
สองเก้าหกค่ะ
และอย่าลืมว่าหนึ่งออเดอร์ลุ้นบ้านหนึ่งสิทธิ์
ทุกคน
เดี๋ยวหนูกดก่อนนะ
ที่สุดแล้วไม่พวกเรากดด้วย
เดี๋ยวเอาตัวเถอะพี่ไปไหนพี่อยากได้บ้าน
กำลังไป
ทุกคน
บ้าน
ขอกดก่อน
เร็วๆเร็วๆวันนี้
ข้างๆน้องเจนนี่ปะไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวหนูกดเองเลย
อ่า
พี่ว่าขอกดทุกคนแล้วก็
อุ้ยถูกมากสามเด้งเลยเหรอน้องเจนนี่
สามเด้งก็พี่หนึ่ง TikTok Shop สองเจนกับยิวห้าล้านกระจายทุกร้าน
ที่สุดอ่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
อ่า แล้วก็มีเด้ง
ลูกค้าได้ทานของดีๆนะคะทุก
เด้งไหน
มีเด้งที่สี่ด้วยมี
คน
ไหนอะขอดูหน่อยสิ
มีเด้งที่สี่ด้วยไม่ไม่ใช่เด้งนี้
อ่ะ
อ๋อ นึกว่าพี่จะเด้ง
มี มีเด้งที่สี่ด้วยก็คือสองกระปุกจากปกติราคา หนึ่งพันหกร้อย
อ่ะ
บาท
ค่ะ
ตอนนี้พี่แอมจะให้ทุกคนนะคะเหลือที่หกร้อยเก้าสิบบาทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
อ๋อ
คือแบบราคาพิเศษสุดๆเลย
ทุกคนอยากได้หนึ่งเด้งหรือสองเด้งก็กดในนี้ได้เลย
เลิศก็บอกว่าพี่ขวัญสวยมากสุดมากลดเยอะมาก สองกระปุกเขาบอกว่ายิ่งถูกนะ
ใช
ใช่ค่ะปกติอ่ะพันหกใช่ไหมคะตอนเนี้ยอ่ะราคาคือหน้าไลน์เนี้ยเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
่
ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยก็มีโปรโมชั่นอีกตั้งกี่เด้ง
อะไรอ่ะ
ใช่ไหมตั้งกี่เด้ง
ถ้าสองกระปุกเหลือหกร้อยเก้าสิบใช่ไหม แต่ว่าลูกค้าบอกว่าสองกระปุกได้ห้าร้อยสิบเจ็ดบาท
โหทุกคน
อื มเพราะเขามีคูปอง
ใช
ราคา
่
หลายเด้งมากเลย
ถูกมากค่ะปกติลูกค้าซื้อแปดร้อย
อืม ถูกมาก
แล้วก็แล้วก็
ถูกที่สุดแล้วกดเถอะค่ะจริง
หนึ่งกระปุกนะคะจะมีอยู่ในนี้ทั้งหมดสามสิบเม็ด
อืม
ๆอ่า
แล้วเราก็วิธีกินกินง่ายๆเลยก็คือกินตอนเช้าวันละสองเม็ดแบบนี้
อืมแต่ถ้าใครลืมก็กินได้ตอน
อืม
ใช่คนไหนที่ทานอาหารเสริมตัวไหนเราไม่ได้ผลนะให้ลองทานตัวนี้ดูได้เลยค่ะแล้วก็อย่างสมมติว่าเวลาเรากินแล้วเราไปเมาส์กับเพื่อนน่ะเพื่อนเขาบอกว่าอุ้ยกินแล้วผิวฉ่ำมากแล้วเราจะรู้สึกว่าฉ่ำตรงไหนเรากินแล้วเราไม่ได้ผลลองมา
นี้อ่ะ
reset กินตัวเองตัวนี้ก่อน
อ่า
อ่า
นี่นี่กินตัวนี้กินตัวนี้
พี่ขวัญสวยมาก
สุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ลำไส้นะคะทุกคนบอกเลยถ้าลำไส้
ใช่ถ้าลำไส้ดีสมองดีนอนดีค่ะ
จริงบอกเลยทุกอย่างดีหมด
happy
งั้นสมองดีพี่ต้องเริ่มกินแล้วแหละ
ใช่ เพราะว่าถ้าเรานอนลำไส้ดีเรานอนหลับดีสมองเราก็จะดีตาม
ถ้าลำไส้ลำไส้เราดีแล้วทำให้เราอารมณ์ดีด้วยนะ
แล้วถ้าปากไม่ดีแล้วกินตัวนี้แล้วปากดี
ปากไม่ดีหนูว่าไม่เกี่ยวกับอันนี้แล้วแหละ อะไรนะจ๊ะพี่สาวจ๊ะ
อ๋อถ้าสุขภาพลำไส้เราดีอ่ะมันจะทำให้เราอารมณ์ดีด้วยอ่ะทุกอย่างมันจะดีไปหมดเลยค่ะทุกคน
ใช่ ค่ะก็คือลำไส้ก็คือส่วนที่สองอ่าสมองส่วนที่สองของ
ของร่างกาย
ถูกต้อง
ร่างกายแค่นั้นเองทุกคน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลำไส้เราดีทุกอย่างก็ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าอวัยวะเราอะลำไส้เขาจะดูดซึมถูกไหมไม่ว่าจะกินวิตามินหรือว่าไม่ว่าจะในเรื่องของอาหารที่มันมีประโยชน์ร่างกายเขาก็จะดูดซึมแล้วก็ไปเข้าสู่อวัยวะในร่างกายเรา
ใช่ อืม จ้ะ เออทุกคน
คนไหนที่ผิวผมเล็บไม่สวย กินวิตามินแล้วมันไม่ได้ผลลองรีร่างกายด้วยแค่สองเม็ดอันนี้ค่ะ
ใช่
ค่ะ
กดไปได้เลยสองกระปุกก็คือเราจะได้สวยประมาณทานได้เลย
ทานเลยไหม อืมอ่าโอเค
เอาน้ำหนูเอาให้
พอทานแล้วต่อไปอย่าเรียกขวัญอุษามณีนะ
ให้เรียกว่าอะไรจ๊ะ
เรียกว่านางฟ้า
อ่ะย้ำโปรโมชั่นอีกรอบย้ำโปรโมชั่นหน่อยย้ำโปรโมชั่นหน่อยอ่ะ
แม่ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นนะคะ ปกติหนึ่งกระปุกนะอยู่ที่แปด
อ่ะ เจ้าของช่องไปแล้วเหลือเราสองคนตอนนี้นะคะ
ปกติอ่ะ
เหลือเหลือเรานะคะ
อ่ะแล้วน้องไปไหนอ่ะน้องไปเอานะปกตินะคะหนึ่งกระปุกจะอยู่ที่ราคาแปดร้อยบาท
น้องเบลนะ อืม
วันนี้ทุกคนซื้อไปนะคะจะได้ราคาสามร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วก็จะมีเด้งที่สองด้วยนะสองชั้นก็คือเออปกติ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสองกระปุกวันนี้เหลือแค่หกร้อยเก้าสิบอันนี้ยังไม่รวมคูปองที่ทาง TikTok ให้เนาะ
อืม คุ้มมาก
ใช่แล้วก็ยังไม่รวมบ้านด้วย
ใช่ ไม่รวม
ไม่รวม
เดี๋ยวกดหลังบ้านกดก่อนนะคะอยากได้
ไม่รวมมีบ้านแล้วมีอะไร
ไม่รวมมอเตอร์ไซค์
บ้าน
มีบ้านมีอะไรอีกมั่งอ่ะ
ด้วยปะ
ฮะ
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยไหม
มีบ้านแล้วมีอะไรอีกมั่งอ่ะ
มีบ้านสี่ล้านห้าค่ะ แล้วก็พวกมอเตอร์ไซค์ทอง iPhone มันจะเป็นนาทีทองขายร้อยสิบเอ็ดบาทประมาณทุกๆแบบว่าทุกวัน
อืม
วันหนึ่งสี่ห้าตัว้เลย
โอ แล้วตอนนี้ก็คือเราก็
วันนี้หนูขายนะหนูวันนี้หนูขายนาฬิกามูลค่าสองหมื่นไปแล้วร้อยสิบเอ็ดบาทขายเอ่อ
ได้หมดเลยใช่ไหม
ไอโฟนไปแล้วร้อยสิบเอ็ดบาท วันนี้ยังไม่ขายโทรศัพท์อีกสองเครื่อง แล้วก็มอไซค์ที่จอดอยู่ตรงเนี้ย
อ
อืื
ม
ม
จึงมาก
จึ้งที่สุดอ่ะคือเรายังอยากจะขี่มอไซค์กลับเลย
ใช่ ใช่ย้ำโปรนะทุกคนจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่นะ เรายังขี่มอไซค์กลับเลย
คือ เจนนี่เองก็เป็น เอฟ ซี แบรนด์นี้คือเขาขายปกติแปดร้อยวันนี้เหลือสามเก้าห้า
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
สามเก้าห้าไม่พอถูกคูปองเหลือสองเก้าหก
ที่สุด
สองกระปุกหกเก้าศูนย์ไม่พอถูกคูปองเหลือห้าหนึ่งเจ็ด
ทุกคนลองไปค้นนะคะแล้วก็
อืม
search ว่า Pro Bio Plus ใน TikTok นะคะจะบอกว่ารีวิวเยอะมากคนไหนที่แบบว่า
อืม
ใช่
อยากกินดูแลตัวเองแต่ว่ายังไม่มั่นใจให้ลองไปดูรีวิวก่อนเขาจะแบบว่ามีรีวิวคนที่ใช้จริง
ค่ะ โปรไอโปรไบโอติกสำคัญต่อร่างกายมากๆนะ กินอาหารเสริม พวกกลูต้าพวกคอลลาเจนได้ถ้าไม่กินพวกพรีไบโอติกอะไม่ได้นะ
ใช่มันมันจะมันจะไม่เห็นผล
ลำไส้ต้องดีจริงๆนะคะตัวแรกที่อยากให้กินคือต้องเป็นพวกโปรไบโอติก
แล้ว ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีสิทธิบัตรจากที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย
ใช่เพราะ ถูกต้อง
อันนี้อยากให้ทุกคนรู้ว่าคือพี่แอมอะตั้งใจในการที่สร้างแบรนด์อันนี้
ชอบ มี affiliate ปะคะอยากขายบ้าง
มีค่ะเราเปิดรับสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
โอ
อ๋อ้
เยอะมาก
ให้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ถ้าขายแบรนด์พี่ได้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรอ
ถูกต้องค่ะ
ไปไหมเรากดสมัครเป็น affiliate
สมมุติกระปุกละห้าร้อยได้เกือบร้อยเลยนะ
เรากด เรากดเรากดสมัครเลยได้ปะ
เออสมัครเลยสมัครอ๋อไม่เนี่ยหนูปักแล้วไง
เราเปลี่ยนอาชีพดีกว่า
เนี่ยหนูปักแล้วหนูได้แล้ว
เออ
พี่ขายยัง
พี่พี่ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ต้อง
อ่ะงั้นเดี๋ยว
ไม่ได้ต้องรีบ
ขาย
พี่ต้องไปปักเออเดี๋ยวพี่ไปปักไปปัก
ปักแล้วนะต้องรีบปักแล้วนะ
เดี๋ยวต้องมีเทศกาลพี่ขวัญเนี่ยถ้าเจนนี่ว่างจะไปเข้าร่วมบ้าง
ได้ค่ะมานะมาช่วยพี่นะ
ไปเด ไปอยู่แล้วแค่หนูว่างก่อนเถอะ
อืม
ขอเดือนนี้เคลียร์ลูกค้า
ไม่เป็นไร
ครั้งครั้ง
ก่อน
เดี๋ยว
ครั้งที่แล้วมานะน้องยิวแบบว่าขายให้ลูกค้า เอฟ ซี แบบว่านั่นมากเลย
พี่ยิวเขายิวก็เป็นคนที่เขาบอกเจนเสมอ
เขาเรื่องนี้เขาชอบมาก
เขาเป็นคนบังคับให้เจนกินพวกพรีไบโอติกโปรไบโอติก เพราะว่า เจนเป็นคนที่ลำไส้ไม่ค่อยดี นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
เพราะว่ากลางคืนปุ๊บลุกขึ้นอ่ะเข้าห้องน้ำมั่งอึไม่ออกถ่ายไม่ดีนู่นนี่นั่น
อืม
เขาอยากให้เจนนอนหลับดี เพราะว่าเจนนอนหลับดีเขาบอกว่าสมองเจนจะ bright พอ bright เจนจะคิดงานได้แบบอุ้ยเดี๋ยวทำมหกรรมนะทำเทศกาลนะทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราลำไส้ไม่ดี
อ่า อืม
ก็มัวแต่ไปโฟกัสกับการเข้าห้องน้ำโฟกัสกับการปวดท้องลำไส้ลำไส้จนไม่ได้คิดงานต่างๆแค่นั้นเลย
ใช่จริงบางคนแบบว่าเป็นสิวใช่ไหมคะบางคนเครียด
เรื่องจริง
อืม
บางคนมีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมน
อืม
มันอาจจะมาในเรื่องของการนอนหลับการพักผ่อนหรือว่าบางทีเราปวดท้องเพราะว่าเราถ่ายยาก
ค่ะ อืม
เราเข้าห้องน้ำบางคนเป็นริดสี ก็ไม่กล้าไปหาคุณหมอแต่ว่าทีเนี้ยเราจะมาในเรื่องของพรีไบโอติกเนาะก็คือตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ลำไส้ของเราทำงานได้ดีขึ้น
ยา
คนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการถ่ายยากหรือว่าภูมิตกภูมิต่ำนะคะเรามาดูแลตัวเองด้วยอันนี้เลยเป็นสารตั้งต้นที่จะทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีมากกว่าเดิม
ถูกต้องค่ะ
ขอสักร้อยบ้านสุดท้ายนะพี่
มีหลังบ้านถามมาค่ะว่ามีฮาลาลไหมคะ
มีค่ะของเรามีฮาลาลด้วยนะคะมีเอามีใบมาไหมคะ
เลิศ ดูจินขาป๊าป๊าอยู่ไหนบอกป๊าป๊ามาขายตัวนี้เลยป๊าป๊าอยู่ไหน
อ๋อโอเคโอ้ยน้องยูจินมาแล้ว โอ้ป่ะ ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊ามาช่วยป้าเอ็มขายหน่อยได้ไหมคะ
เอาอะไรมาให้แม่ สวัสดีป้าขวัญก่อนสวัสดีป้าแอม
ฮะป้าอะไร
ค่ะขออุ้มหน่อยได้ไหมคะ
ดอกไม้ให้หมี
โอ้ยดอกไม้ให้มามีด้วย
ไหนขอดูค่ะ สวัสดีทุกคนสวยๆนี่ดู
มาเร็วมาอยู่ตรงนี้ลูกมามามา
อ่าอ่าให้พี่ขวัญอุ้ม
นะขวัญสวยสิมาหา
สวัสดี
หน่อย
นักขวัญมาพี่ขวัญเลย
ค่ะมานี่เลยมาอยู่นี่มา
พี่ขวัญอุ้มหน่อยได้ไหมคะ
เออยิ้มเก
พี่ขวัญอุ้ม่หน่อยได้ไหม
งอ่ะพี่ขวัญอุ้มหน่อยเย
อ้า
้
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊ามาช่วย
ย
ช่วยป้าเอ็มขายของหน่อยได้ไหมคะ
ตาเหมือนแม่เลย
ไหนดูซิตาเหมือนแม่บอก
ตาเหมือนแม่เลยตาเปลมาก
ตรงแก้ม
เอาหอมแม่หอมแม่ให้กำลังใจแม่
รักแม่ไหมคะ รักแม่ไหม
อ่านี่เลยฮาลาล
รักไหมคะรักแม่ไหมลูก
อุ้ย
นี่ค่ะฮาลาล
เออสวัสดีค่ะ
มีฮาลาน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ด้วยที่รัก
ะ
อุ้ย
อาทิ
อืม
บ้าอะไรเนี่ยมาให้อะไรสองดอกเนี่ยฮะ โอ้ย
เห็นไหมตะกี้ก็เห็นแม่ไม่เลย
น้องยิวนี่กลับมาอีกแล้วนะโปรไบโอติก
มาขายอันนี้สิโปรไบโอติกที่ตัวเองชอบขายขอร้อยบ้าน
โปรไบโอติกคือเอฟ ซี แบบว่าตามน้องยิวมากในวันนั้นที่แบบว่าพอเรา
แบ่งกับน้าขวัญได้ไหมคะ
ขอได้ได้ไหมนะนะขวัญขอได้ไหมคะ
ลงไลฟ์แล้วปุ๊บน้องยิวมาพูดต่อให้
อ่า
เอาให้แม่เขา
อ่าฝากหน่อยค่ะ
กินดีมากทุกคนนี่ทุกวันนี้ผมยังกินอยู่เลยตั้งแต่พี่มาไลฟ์วันนั้นอ่ะ
อีกขออีกห้าสิบบ้านสุดท้าย
นะ
ให้กำลัง
อ่ะ
อ่า
ใจแม่ทำงาน
วันนี้โปรเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะฟิลหน้าโปรโยคัส
โปรเหมือนเดิมค่ะ
นี่โปร
ค่ะ
ไม่แต่วันนี้คูปองเยอะกว่าวันนั้น
แตกแตนมาก
บอกว่าอัน
อุ้ย
คูปองครบมาก
นี้อันนี้กินแล้วกินแล้วจะเป็นคนสวย
วันนั้นก็ถูกแล้วนะ
คือ เอฟ ซี อะตามมาให้พี่มารายการนี้อีกรอบหนึ่งใช่
อ่าขอบคุณครับ
คือตอนนี้หนึ่งกระปุก
แต่ถ้ามีโอกาสจะมาเรื่อยๆเลย
คืออันนี้นะคะเป็นปกติหนึ่งกระปุกแปดร้อยบาท
อ่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าราคาพิเศษเฉพาะตอนนี้ที่น้องๆอยู่กันตรงนี้นะคะจะเหลือที่สามร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้โห
แล้วก็ยังไม่พอนะน้องยิวมีอีก
สามเด้งเลยนะส่วนลดอ่ะ
ไม่ถูกขนาดนี้
ก็คือสองกระปุกจากปกติ หนึ่งพันหกร้อย บาทตอนนี้ไม่รวมกับคูปองนะคะที่
ครับ
TikTok ให้นะคะจะเหลือราคาหกร้อยกว่าบาท
โอ้โห
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือต้องกดเลย
สองกระปุกนะ
ใช่
ใช่
ราคาดีกว่าวันนั้นอยู่ทุกคนแล้ววันนั้นแตกแตนมากนะครับ
ใช่
คือคน
เราไปถึงตัวนี้
วันนั้นใครกดไม่ทันเอาเลยค่ะด่วนเลยค่ะตอนนี้เลย
อืม
ท้องผูกภูมิตกป่วยบ่อยนะคะขับถ่ายยากมีปัญหาในเรื่องการเข้าห้องน้ำ
ครับ อืม
หรือว่าคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของกินพวกวิตามินแล้วคือไม่ได้ผลลัพธ์ได้ดีเท่าเพื่อน
อ่า ร่างกายดูดซึมไม่ค่อยดี
ใช่ให้มาให้มาดีในเรื่องของลำไส้ตัวเองก่อน
นะครับลำไส้ดูดซึมไม่ค่อยดี ใช่
สุขภาพดีเริ่มต้นจากลำไส้เนาะ
พ่อแม่ลูก ใช่ครับพ่อแม่ลูก
อืม
ทำไมลูกเดี๋ยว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 
อันนี้น่าแม่ลูก
ไปไหนแล้วเมื่อกี้
จริงๆคือเออพี่ขวัญเป็นเป็นแม่เยอะจริง พี่ขวัญสวยสวยมากเลยอ่ะ
เขินเลย นี่เธอไม่ขายของเลยขายของก่อนเขินเขินเขินน้องขวัญเฉยเลยอะ
เออ สวยอ่ะ
อันนี้น้องยิวชอบทานด้วยใช่ไหมนะ
ชอบครับชอบคือ
เอฟ ซี เยอะมากวันนี้
ต้องกินตอนเช้า
กิน
ตอนท้อง
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าวันละสอง
ว่าง
ตอนท้อง
ใช่
เม็ด
ว่าง
แต่เห็นผลดีมากครับทุกคนลองศึกษาดูนะครับโปรไบโอนะครับว่าช่วยเรื่องอะไรแล้วแบรนด์นี้เขาทำดีมาก ครับแบรนด์นี้ทำดีมากเฟอรูน่าเฟอรู
อืม
ฟีรูน่าโปรไบโอพัส
ปีลูน่าค่ะ
อ่านไม่ออก
ค่ะ ฟีรูน่าโปรไบโอ
ฟี
ฟิโรนาโปร
พัสฟีรูน่า
ฟีเห
ไบโอ
โปร
รอหาแล้ว
พาส
ฟรีใช่ค่ะตัว
ฟีเหรอ
F
แล้วก็เขาจะมีสิทธิบัตรจากที่อเมริกาด้วยจะเป็นเชื้อโปรดูล่าค่ะทุกคนลองสามารถไป
ฟีรูน่า อืม อ๋อ
search ดูก็ได้นะว่าแบบโปรดูล่าคือเออเขาจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างอันนี้คือเขาจะมีสิทธิบัตรจากที่อเมริกาแล้วก็พี่แอม
ครับ อืม ก็คือสิทธิบัตรเฉพาะแบรนด์นี้เลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
พี่จะบอกพี่จะบอกว่าอ่าเชื้อตัวนี้มันทนกรดอ่ะ
เป็นสิทธิบัตรสีแดงค่ะ
มันจะทนกรดทนความร้อนไปถึงลำไส้ได้จริงหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอ่าเชื้อโปรล่าเยอะๆเนี่ย
อืม อ่า ครับ
มันจะดีใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอ่ะต้องเป็นเชื้อโปรล่าที่มีคุณภาพ
ครับ ใช่
บางทีอ่ะบางเชื้อ
ไม่งั้นตายหมด
ใช่มันตายหมดเลยมันตุยหมดเลย
เพราะว่าเชื้อพวกนี้นะครับมันดีแล้วมันเหมาะกับลำไส้ร่างร่างเอ้ยเหมาะกับร่างกายคนมากจริงๆนะครับแต่ว่าหลายๆแบรนด์นะครับทุกคนลองดูนะครับมันเสื่อมสลายง่ายนะครับมันเสียชีวิตง่ายอ่ะ
อืม ถูกต้องค่ะ ใช่
แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นเอกสิทธิ์ของ
อุ้ยพ่อแม่ลูกค่ะ
แบรนด์นี้เลยนะครับนำเข้าจากอเมริกานะครับเป็นลิขสิทธิ์ของอเมริกา
ฮัลโหล
พ่อแม่ลูกอันนี้คือป้าค่ะดิ
ค่ะ
ทำให้มันเหลือรอดไปไปอยู่ในลำไส้ของเราได้นานขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ดูดซึมกับร่างกายได้ดีขึ้น
ป้าป้าอยู่นี่
เห็นผลต่อร่างกายได้ดีขึ้น
ไม่ลืมไม่ลืมโอ้น้อยใจน้อยใจ
ไม่สูญเสียไปในระหว่างทาง
แม่ไม่ลืมแม่หนูมา
โอเค
พี่หวานสวยมากเลยอ่ะ
จะเอา
อ่ะลองยืนข้างตัวเอง เต็งเต็งเต็งไม่แพ้พี่ขวัญหรอกอ่ะยืนข้าง
ไอ้อย่าพูด
อ่าตอนนี้นะคะขวัญจะบอกว่าสุขภาพดีทุกคนเริ่มต้นอยู่ที่ลำไส้คนไหนอยากสุขภาพดีเรามาดูแลลำไส้ของเราด้วย
ใช่ค่ะ
ได
กันค่ะตอนนี้ใครยังกด้ไม่ทันกดได้นะยังทันนับถอยหลังแล้วนะคะ
กดได้เลยนะคะตอนนี้เราเนียนๆค่ะเร็วๆค่ะรีบกดกันเลยนะคะทุกคน
ชี
อุ้ยเลิศเลิศเดี๋ยวหลังพี่ขวัญมีใครอีกดูก่อน
เดี๋ยวขอ
โอเค
เดี๋ยวขอถ่าย
ทุกคน
นะคะ
ภาพรวมนิดนึง
งั้นเดี๋ยวให้อีกสิบออเดอร์นะคะตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน
อ่าเร็วรีบกดกันนะคะขอถ่ายรูปกันก่อนค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปลูก
ทีละมือออกค่ะ เอ้ยสวยจัง
ได้ครับได้เลย
ยิ้ม
เลยลูก
พีเค
ด้วยยิ้มยิ้มยิ้ม
เก่งจังเลยหนูเก่ง
เดี๋ยวรอคุณยิวด้วยค่ะ
อ๋อคุณยิวด้วยอ่ะ
กล้องไหนอ่ะ
อ่าหนูเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอคุณยิวก่อน
นี่คิดถึงหลานเลยอ่ะเมื่อเช้าพี่เพิ่ง
พี่ขวัญมีแสดงละครบ้างไหม
ไม่ได้
กอดจีกอด
มาหนังสั้นหนูบ้างสิตลกนะ
แสดง หนูทำเหรอ
โอ้ยเป็นสิบล้านวิวต่อ
กล้องนี้นะคะ
ได้เอามาสิมาสิชวนพี่สิได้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 มาเดี๋ยวพี่มาเล่นด้วย
อี พี
พี่ขวัญสวยเลยครับ
เอาของพี่มา tie-in ได้นะ
กล้องนี้นะคะ กล้องน้องนะคะ
ได้ได้ได้
โอเคค่ะหนึ่งสองและสามค่ะ ขออีกรูปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ อุ้ยยูจินน่ารักมาก
เฮ้ยเราชวนพี่ขวัญมาเล่นหนังสั้นเราสนุก
โอเคค่ะ ขอบคุณ
ได้ได้เดี๋ยวพี่มาเล่นด้วยเดี๋ยวพี่มาเล่นด้วยเดี๋ยวมาจอยๆด้วย
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาน้องกลับบ้านนะ
ได
อ้าว้
เออเห็นไหมไปอยู่กับทาราไปลูก
ไปไหมลูก
ฮาลานค่ะ
โอ้
พี่ค่ะ มามามา
ปกติแม่ให้อุ้มนะ
จริงเหรอ
ใช่
เองยากมาก
โอ้หลานพี่เลย
แสดงว่าสวยมากก็เลยให้อุ้มอ่ะ
ไปแล้วนะเจอกันนะน้องแม่แม่
พี่หวาน เจอกัน
เจอกันเจอกันอย่าห่างกัน
ได้เจอกันค่ะ
อ่ะเขาก็อยาก
บ๊ายบายตอนลอง
วันนั้นตลกมากที่พี่เดินไลฟ์สดมาราธอนที่บ้านอะนอน
เขาก็อยากกอดเหมือนกันนะ
อ๋อ
กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปแล้วเดี๋ยวพี่ไลฟ์ต่อ